สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่อง string iteration นะครับ หรือการวนลูปบน string นั่นแหละนะครับ พูดภาษาง่ายๆ ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ ต้องดูคลิปเรื่อง string มาก่อนนะครับสำหรับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเรื่อง string นะครับ แนะนำว่าให้กลับไปดูคลิปเรื่อง string ก่อนนะครับ ไม่ต้องดู intermediate string ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องดูคลิปเรื่อง string ก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เข้าใจเนื้อหาในตัวนี้นะครับ เพราะมีการอ้างอิงเนื้อหาในเรื่องคลิป string อยู่นะครับ โอเคนะครับ recap เนื้อหาจากคลิป string นะครับ พื้นฐานหลักพื้นฐานของ string 4 ข้อนะครับ อันดับแรกก็คือใน Python string จะใช้เครื่องหมายคำพูดล้อมรอบนะครับ ลำดับที่2นะครับ string เนี่ยเนื่องจากมันเป็นตัวอักษรหลาย ๆ ตัวเรียงๆกันเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าถึงตัวอักษรแต่ละตัวใน string ได้โดยใช้ index นะครับ อันดับที่ 3 เราสามารถบอกความยาวของ string ได้โดยใช้ฟังก์ชัน len นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ operator ตัวเดียวของ string ก็คือบวกนะครับ คือการนำ string มาต่อกันนะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าถ้าเราต้องการเข้าไปดูตัวอักษรแต่ละตัวใน string เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูตัวอักษรใน string แต่ละตัวเราต้องทำยังไง นะครับ จากหลักพื้นฐานของ string เราก็รู้กันอยู่ 2 ข้อใช่ไหมครับ 2 ข้อที่เป็นตัวหนาอยู่เนี่ยนะครับ เราสามารถเรียกตัวอักษรแต่ละตัวด้วย index ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถรู้ความยาวของ string ได้โดยใช้ฟังก์ชัน length นะครับ ทีนี้ใช่ไหมเราจะไล่ดูไปทีละตัวนะครับคอนเซปต์หลักๆ เราก็ควรจะใช้ loop นะครับเราก็ควรจะใช้ loop ในการทำโค้ดของเราเพื่อเราจะเข้าไปไล่ดูตัวอักษรแต่ละตัวใน string นะครับ ลองคิดดูว่าเรารู้ใช่ไหมว่า index ของ string มันเริ่มที่0ใช่ไหมครับ เรารู้ว่า index ของ string เริ่มที่0 index ตัวสุดท้ายของ string ก็คือความยาวของ string -1ก็คือ len -1ใช่ไหมครับ เราก็สามารถไล่ตั้งแต่ 0 จนไปถึง len -1ได้ แล้วเราก็ดึงออกมาทีละตัวด้วย index นะครับ ถ้าเป็น for loop นะถ้าเป็น for loop เราก็จะออกมาในรูปแบบนี้ใช่ไหมครับ สมมติเรามี text คำว่า hello world ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ exclamation mark นะครับ เราก็ใช้ for loop for I in range len text ใช่ไหมครับ range ข้างในนี้นะครับ i ก็จะวิ่งตั้งแต่ 0 จนถึงก่อนค่านี้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ การใช้ range len text เนี่ย i จะวิ่งตั้งแต่ 0 จนไปถึง len text -1ใช่ไหมครับ ถ้าใครจำไม่ได้อันนี้ย้อนกลับไปดูสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่ 2 นะครับคำสั่ง for คำสั่ง range นะครับ ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บ เรารู้ว่า i มันจะวิ่งตั้งแต่ 0 จนถึง len text -1 แล้วเราก็ใช้ i เนี่ยแหละนะครับ เป็นตัว index ในการเข้าถึงตัวอักษรแต่ละตัวใน string ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราอยากจะเอา char ตัวนี้ไปทำอะไรก็เอาไปทำนะครับ จะทำ upper lower อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือถ้าใครบอกว่าไม่ถนัดใช้ for loop ถ้าอยากใช้ while loop นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ text ของเราตัวเดิม hello world exclamation mark นะครับ i ใช่ไหมครับ เราจะใช้ i เป็นตัววิ่งนะครับ i เราจะเริ่มที่ 0 ใช่ไหมเพราะ string เรา index เริ่มที่ 0 เราจะใช้ i เป็นตัววิ่ง index นะครับ i เราจะเริ่มที่ 0 ตราบใดที่ while i น้อยกว่า len text นะครับ เราก็จะดึงนะครับ เราก็จะดึงตัวอักษรออกมาด้วย index i นะครับ เราให้ i เริ่มต้นที่ 0 เพราะว่า index ของ string เริ่มที่ 0 เสมอนะครับ ใช่ไหมเราทำไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ i น้อยกว่า len text นะครับ เพราะฉะนั้นค่าสุดท้ายที่มันจะเข้าไปทำงานใน loop ก็คือ i มันต้องเท่ากับ len text -1 ใช่ไหมครับ พอมันถึง len text แล้วมันก็จะหยุดละ เพราะเงื่อนไขนี้จะเป็นเท็จนะครับ อันนี้ก็คล้ายกับใน for loop ใช่ไหมครับ เราก็ดึงตัวอักษรมาทีละตัวด้วย index i แล้วเราก็ขยับค่า i ทีละ 1 i เท่ากับ i บวก1นะครับ อันนี้ใน loop for จะไม่มี มีเฉพาะใน loop while นะครับ i เท่ากับ i บวก1 ทีนี้ใน Python เนี่ย ใน Python มันจะมีวิธีการเข้าเขียน loop สำหรับ string ในอีกแบบหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าจากนิยามของ string จำได้ไหมว่า string มันคือประเภทของข้อมูลที่เป็นตัวอักษรเรียงต่อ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 กันนะครับ มันเรียงต่อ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 กัน ใน Python เนี่ย มันก็จะอนุญาตให้เราสามารถ loop ไปบน string ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ต้องใช้ for loop นะ ต้องใช้ for loop เราสามารถ loop ไปบน string ได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึง index นะครับ รูปแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ for loop นะครับ จะใช้ while loop ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ารูปแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ text ตัวเดิม hello world exclamation mark นะครับ จากเดิมที่เราต้องวน for i in range อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเพื่อไล่ index เพราะเรารู้ว่า index เริ่มจาก 0 จนถึง len -1 ใช่ไหมครับ การเขียน loop ในรูปแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่า len เท่าไหร่ เพราะว่า Python มันจะจัดการให้เราเองนะครับ for char in text เลยนะครับ for char ก็คือตัวอักษร for char ใช้ตัวอักษรเราจะเก็บในตัวแปรชื่อ char in text นะครับ text ก็คือตัวแปรที่เป็น string ของเรานะครับ สังเกตว่าไม่ต้องใช้คำสั่ง range แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้คำสั่ง range แล้ว ไม่ต้องใช้ len แล้ว ไม่ต้องรู้แล้วว่า string ยาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว Python มันจัดการให้เราเองนะครับ Char เราจะเอาไปทำอะไรก็ทำนะครับ เราจะปริ้นออกมาสมมติตัวอย่างนี้เราจะปริ้นออกมานะครับ ก็ปริ้นออกมาทีละตัวนะครับ ลองมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ text hello world ใช่ไหมครับ ออกมาหน้าตาเหมือนข้างล่างนะครับ หน้าตาเป็นข้างล่าง ใช่ไหมพอเราวนลูปรอบแรก for char in text มันก็จะไปที่ตัวอักษรตัวแรกที่อยู่ใน string ของเรา ก็คือตัว h ตัวใหญ่นะครับ ซึ่ง char มันก็จะเท่ากับตัวอักษรตัวแรกที่อยู่ใน string ของเรา ก็คือตัว h ตัวใหญ่นะครับ พอวนลูปรอบที่2นะครับ มันก็จะไปตัวอักษรตัวที่ 2 ให้เราอัตโนมัตินะครับ Python มันจะทำให้เราอัตโนมัติ char ตัวแปรตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ e ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวที่2นะครับ วนไปเรื่อยๆ จนรอบสุดท้ายนะครับ วนไปเรื่อยๆ จนรอบสุดท้าย char ตัวนี้ก็จะเท่ากับเครื่องหมายตกใจ exclamation mark นะครับ ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวสุดท้ายใน string ของเรานะครับ วิธีการแบบนี้สะดวกมากถ้าเกิดเราต้องการรู้แค่ว่าตัวอักษรแต่ละตัวใน string ของเรามีอะไรบ้างนะครับ เราไม่ได้สนใจว่าไอ้ตัว e เนี่ยมันอยู่ที่ index ที่เท่าไหร่ มันเป็นเกิดขึ้นที่ตัวที่เท่าไหร่ใน string ของเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้สนใจ index ไม่ได้สนใจลำดับ เราแค่อยากรู้ว่าใน string ของเรามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการวนลูปแบบนี้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ จบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูเรื่อง Unicode ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูเรื่องการเปรียบเทียบ string นะครับว่า string ใน Python มันเปรียบเทียบยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ